สวัสดีครับ อยู่กับพี่มานิดนะครับ วันนี้นะครับ เรามาออกทริปกับบก.วิเชษฐ์นะครับถ่ายคลิปกันอยู่ด้านหลังนะครับ วันนี้นะครับเรามาทดสอบนะครับรถสปาร์ค 4x4 นะครับกับรถ Space Cab 4x4 หรือ V-Cross Cab นะครับของสาขาแม่แตงเรา วันนี้มาสไตล์บก.วิเชษฐ์เลย โดยที่มี วันนี้มีเพื่อนร่วมทางนะครับ เป็นผู้จัดการมอสนะครับ สาขาเชียงดาวนะครับ รวมถึงน้องเกมนะครับ
อีซูซุนะครับ คันสปาร์คครับสปาร์ค 4x4 หัวเดี่ยวนะครับที่ชาวบ้านนิยมใช้ครับอันนี้จากโชว์รูมอีซูซุ ธาราอีซูซุนะครับสาขาเชียงดาวครับคันแรกนี้ธาราอีซูซุสาขา โทษทีครับคันหลังนี้สาขาแม่แตงนะครับคันหน้านี้สาขาเชียงดาวครับ ลุยกันเลยครับ ถึงแล้วครับ หน่วยพิทักษ์ป่าขุนห้วยแม่กอกนะครับหรือ มีชื่ออีกชื่อหนึ่งคือเด่นย่าขัดนะครับ ก็จะเป็นแหล่งที่ชมซุ้มซากุระนะครับที่สวยงามแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินไป ยอดดอยหลวงเชียงดาวครับ ชมกันอย่างเต็มอิ่มเลยนะครับ วันนี้วันศุกร์นักท่องเที่ยวก็มาเยอะพอสมควรนะครับ บางท่านก็อาจจะไปเดินชม ดอยหลวงเชียงดาวนะครับระยะทางเดิน8 ชั่วโมงเองครับ แข้งขาดีก็เรียนเชิญนะครับ ดอกพญาเสือโคร่งที่ เด่นยากขัดครับ